สวัสดีครับนี่คือคิดไซด์โค้งเบื้องหลังบอลไทยที่ใครก็อยากรู้กับผมเจวรปัฐนะครับมาช้าหน่อยสำหรับเรื่องของการสรุปตลาดซื้อขายนักเตะไทยลีกว่าจะไม่ทำก็ไม่ได้นะครับเพราะว่าเมื่อวานตลาดปิดตอนห้าโมงเองผมก็ติดงานตลอดเลยนะครับพอมีเวลาว่างสักนิดนึงเลยขอสรุปให้พวกเราฟังหน่อยทั้งสิบหกทีมอาจจะไม่ครบทุกคนนะครับแต่คุณจะเข้าใจสถานการณ์ของแต่ละทีมว่าการเข้าและการออกความสมดุลในการเสริมมันตรงจุดหรือไม่และทีมไหนที่ขาดตัวหลักไปเอาคนใหม่เข้ามาเติมมันจะสามารถทดแทนตัวเก่าได้หรือไม่อันนี้ก็น่าติดตามแต่ผมจะลงรายละเอียดไว้ประมาณหนึ่งนะครับหลังจากนั้นเนี่ยคุณไปดูคลิปคิดไซด์โค้งสิบหกวันสิบหกทีมผมก็จะแยกเป็นรายทีมเอาไว้อีกกำลังเร่งมือทำก่อนที่ลีกจะเปิดในวันที่สามกันยายนนี้นะครับแต่ก่อนที่จะไปดูคลิปนี้สำหรับสรุปตลาดการซื้อขายอย่าลืมนะครับให้กำลังใจกันได้สองช่องทาง YouTube กด Subscribe พร้อมกับกระดิ่งแจ้งเตือนแล้วก็ Facebook กดไลค์กดแชร์เมื่อเห็นคอนเทนต์ของเราไปติดตามตลาดซื้อขายนักเตะไทยลีกในฤดูกาลใหม่ที่กำลังจะเปิดฉากขึ้นวันที่สามกันยายนนี้กันครับเริ่มจาก บี จี ปทุมยูไนเต็ดแชมป์เก่ามีการปล่อยตัวผู้เล่นออกไปถึงสิบสองคนโดยตัวหลักที่เสียไปก็คือนิวธิติพันธ์พ่วงจันทร์ที่ย้ายไปแบงค็อกยูไนเต็ดก็ทิ้งช่องโหว่ตรงกลางและก็ถือเป็นโจทย์ใหญ่ให้ต้องคิดหนักพอสมควรเหมือนกันสำหรับทีมงานว่าจะหาใครมาทดแทนแต่สำหรับขาเข้าก็มีมากถึงสิบสองคนเช่นเดียวกันและที่น่าสนใจในช่วงท้ายของตลาดก็คือการไปดึงพีรพงศ์พิชิตโชติรัตน์มิดฟิลด์จอมเก๋ากลับมาช่วยประคองทีมในบางเกมรวมถึงการเสริมตำแหน่งอื่นๆก็น่าสนใจมีทั้งจักรพันธ์ไพรสุวรรณที่เอามาจากสมุทรปราการซิตี้ด้วยค่าตัวห้าล้านบาทคนนี้ถือว่าน่าจะตอบโจทย์เพราะว่าเล่นได้หลายตำแหน่งในเกมรับรวมถึงมิดฟิลด์ตัวตัดเกมและก็ยังมีทีเด็ดจากลูกฟรีคิกการเปิดบอลที่ดีส่วนโควต้าเอเชียไปเสริมเอาเรียวมัตสึมุระกองหน้าญี่ปุ่นมาจากเชียงใหม่ เอฟซี หลังจากระเบิดฟอร์มกับพยัคฆ์ล้านนาได้อย่างร้อนแรงนอกจากนี้ยังมีดาวดังตัวสำรองอย่างชิดชนกชัยเสนสุรินทร์ยอดรักนาเมืองรักฉัตรมงคลทองคีรีเควินอินเกรโซเอเนสโตภูมิภาและก็มิดฟิลด์ฟอร์มแรงจากนครปฐมยูไนเต็ดอย่างณัฐพลวรสุดก็ถูกดึงเข้ามาเป็นตัวเลือกอย่างเซอร์ไพรส์เหมือนกันต่อกันที่บุรีรัมย์ยูไนเต็ดแม้ว่าจะมีกลุ่มผู้เล่นขาออกมากถึงสิบห้าคนแต่ว่าส่วนใหญ่ก็เป็นการปล่อยดาวรุ่งออกไปเก็บเกี่ยวประสบการณ์หลายคนแต่ที่น่าคิดก็คือการปล่อยสัสลักไหประโคนให้กับชุนบุ๊กมอเตอร์สในเคลีกของเกาหลีใต้ยืมตัวเป็นเวลาหกเดือนพร้อมกับปล่อยกรกฎวิริยะอุดมสิริออกไปอีกคนหนึ่งทำให้ตำแหน่งวิงแบ็กซ้ายอาจจะเป็นปัญหาและต้องเสริมทีมใหม่แต่ตัวใหม่ที่นำเข้ามามีเพียงแค่ห้าคนเท่านั้นชุติพลทองแท้จากประจวบกลับมาร่วมทีมกับสโมสรเก่าอีกครั้งหนึ่งรวมถึงจิ๊กซอว์คนสำคัญที่ตามมานานอย่างพีระดลฉ่ำรัศมีจากสมุทรปราการซิตี้ด้วยค่าตัวสิบล้านบาทก็มาเสริมตรงกลางและก็มีนิรันดร์มีมากประกันหลังที่เล็งมานานเช่นกันจากชลบุรีร่วมด้วยเรบินซูลากากองหลังสวีเดนเชื้อสายอิรักในโควต้าเอเชียทั้งสองจะมาช่วยเสริมแกร่งเกมรับและเท่ากับว่าโควต้าต่างชาติของบุรีรัมย์ปีนี้ เลือกขันเกมรับที่เป็นปัญหามานานหลังจากมีต่างชาติเป็นเกาหลังถึงสองรายด้วยกันอีกคนก็คือนพพลละครพลนายทวันดาวรุ่งที่กลับมาจากสัญญายืมตัวจากนครปฐมยูไนเต็ดในไทยลีกสองที่เตรียมจะเข้ามาเป็นตัวแทนของศิวรักษ์เทศสูงเนินในอนาคตมาต่อกันที่การท่าเรือ เอฟ ซี ปีนี้ดูเหมือนจะไม่ค่อยหวือหวากับตลาดนักเตะเท่าไหร่แต่ก็พอจะมีจัดหนักจัดเต็มตามแบบฉบับของมาดามแป้งครับโดยกลุ่มนักเตะที่ปล่อยออกไปแปดคนก็ยังไม่ถึงกับส่งผลกระทบกับทีมมากนักเพราะว่าสควอตของสิงห์เจ้าท่าค่อนข้างจะใหญ่เห็นจะมีเพียงแค่อดิศักดิ์ไกรสอนที่หมดสัญญายืมตัวจากเมืองทองเท่านั้นที่เป็นตัวหลักส่วนคนอื่นๆก็เป็นนักเตะที่ต้องการโอกาสในการลงสนามมากกว่าส่วนกลุ่มขาเข้าก็มีเพียงฟิลิปโรเลอร์ที่คว้ามาจากราชบุรีมาเสริมเกมฝั่งขวาแล้วก็คาเบียปาตินโยหัวหอกที่หมดสัญญากับราชบุรีเช่นกันเข้ามาเสริมความคมเป็นสำรองในโควต้าอาเซียนส่วนจอบาโจที่นำเข้ามาก่อนลุยศึก เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนส์ลีก และก็ถูกใส่ชื่อเล่นในถ้วยสโมสรเอเชียแต่ว่าโชว์ฟอร์มไม่น่าประทับใจสุดท้ายวันปิดตลาดก็กลายเป็นหลุดโผไม่มีชื่อลงเล่นในไทยลีกแล้วก็รอ standby ในบอลถ้วยเท่านั้นเพราะว่าโค้ชโอ่งดุสิตเฉลิมแสนกุนซือคนใหม่เลือกใช้กองหลังต่างชาติที่อยู่กับทีมมานานและส่วนใหญ่จะผิดหวังโดนตัดชื่อในลีกเป็นประจำอย่างดาบิดโรเชล่าแทนทีมต่อมาคือเชียงราย ยูไนเต็ดเป็นการเสริมทัพแบบรู้ตัวเองเพราะว่างบประมาณมีจำกัดบวกด้วยขุมกำลังตัวหลักๆก็ไม่ได้หายหน้าหายตาไปไหนนะครับมีเพียงแค่ชัยวัฒน์บุราณที่ปล่อยไปให้กับสมุทรปราการด้วยค่าตัวสองล้านบาทส่วนที่นำเข้ามาทดแทนก็มีณัฐวุฒิเจริญบุตรมิดฟิลด์ตัวยืมจากสุโขทัยเพียงรายเดียวแต่ผมยังเชื่อมั่นนะครับว่ามาตรฐานของเชียงรายมีและก็จะยังคงน่ากลัวเหมือนเดิมส่วนแบงค็อกยูไนเต็ดก็ถือว่าเป็นปีแห่งการเปลี่ยนแปลงทีมพอสมควรหลังจากทางฮาจิเมะโฮโซไกหมดสัญญากับทีมแล้วก็สรวัตรเดชมิตรย้ายไปราชบุรีด้วยสัญญายืมตัวหรือแม้แต่จะเป็นวันชัยจารุนงครานที่ย้ายไปโปลิสเทโรรวมทั้งแอนโทนีอัมภัยพิทักษ์วงศ์กัปตันทีมที่หมดสัญญาไปอีกรายหนึ่งแต่เมื่อมีออกก็ต้องมีเข้าครับอย่างโควต้าเอเชียโค้ชแบนทศตวรรณศรีปานก็เลือกใส่ตัวรุกอย่างแอนโทนีคาร์เตอร์กองหน้าชาวออสเตรเลียที่ย้ายมาจากอะคาเดมิโกเดวิเซ่ทีมในลีกรองของโปรตุเกสแล้วก็มีธิติพันธ์ผู้จันทร์ที่เข้ามาในช่วงท้ายของตลาดนักเตะก็เป็น big deal ที่แข้งเทพนำเข้ามาโดยยืมตัวก่อนจาก บี จี ห้า เดือนจากนั้นจะอยู่กับทีมต่อเลยด้วยสัญญาสามปีครึ่งส่วนอีกคนที่เป็นของดีจากลีกรองเห็นจะเป็นนันทวัฒน์กกฝ้ายที่มาจากนครปฐมยูไนเต็ดในไทยลีกสองมาดูที่สมุทรปราการซิตี้เสียนักเตะออกไปเก้าคนแต่ล้วนเป็นตัวหลักของทีมแทบทั้งนั้นครับนี่คือโจทย์ที่ใหญ่มากๆพีรดลฉ่ำรัศมีจักรพันธ์ไพรสุวรรณเอเนสโตภูมิภาโตติบารอสทาเดลี่และก็คนล่าสุดอย่างธีรพลเยาะเย้ยส่วนที่เข้ามาแม้ว่าจะมีมากถึงสิบสามคนแต่มันก็เทียบกับกลุ่มที่ย้ายออกไปไม่ได้ครับโดยเอเลียนโดรกอนซาก้ากองหน้าจากชลบุรีเข้ามาเติมหอกมีชัยวัฒน์บุราณก็เข้ามาเสริมสีสันด้านข้างสรายุทธสมพิมพ์มาเสริมเกมรับและโควต้าเอเชียก็ได้ไดซึเกะซากาอิแนวรุกอดีตเยาวชนทีมชาติญี่ปุ่นจากโออิตะทรินิตะเข้ามาเติมแกร่งสถานการณ์แบบนี้ก็มองว่าน่าห่วงนะครับเพราะว่าตัวที่เข้ามาใหม่ต้องใช้เวลาในการปรับตัวแล้วก็คงทดแทนตัวที่ออกไปในเร็วๆนี้ไม่ได้อย่างแน่นอนซึ่งผมมองว่า เป็นปีที่ยากลำบากของอิชิจริงๆเพราะว่าเขาไม่ใช่เทวดาครับจากนั้นไปดูเมืองทองยูไนเต็ดครับมีผู้เล่นสิบสี่คนถูกปล่อยตัวตัวหลักๆก็มีวัฒนาพลายนุ่มที่ไปอยู่กับอุทัยธานีเจ้าบุญทุ่มรายใหม่ในไทยลีกสามแดเลครับไม่ต่อสัญญากับทีมแล้วก็ไปลงเอยกับราชบุรีส่วนคนอื่นๆก็เป็นดาวรุ่งที่ปล่อยยืมตัวเพื่อโอกาสในการลงสนามหากที่ขาเข้าก็ไม่ได้มีมากมายเหมือนขาออกเพราะว่านำเข้ามาเพียงแค่สามคนคือเจสซี่เคอร์แรนดาวเตะสารพัดประโยชน์ออสเตรเลียฟิลิปปินส์ที่ดึงตัวกลับมาจากสัญญายืมตัวโดยต้องใส่ชื่อเป็นโควต้าเอเชียและก็มีพีรพงษ์เรือนนินผู้รักษาประตูจากสุโขทัยและคนสุดท้ายในวันปิดตลาดก็คือธีรพลย้อเย้ยมิดฟิลด์จากสมุทรปราการที่จ่ายค่าตัวสามล้านบาทที่หลังการท่าเรือด้วยแต่นักเตะอยากย้ายมากิเลนผยองทำให้ต้องเคลียร์ใจกับสิงห์เจ้าท่าก่อนจะยอมถอยให้พร้อมเซ็นสัญญาสามปีซึ่งโรนัลดิซื่อวาจาผู้อำนวยการสโมสรของเมืองทองก็บอกนะครับว่าต้องขอบคุณทุกฝ่ายที่ได้พูดคุยกันแล้วก็ได้ข้อสรุปที่ลงตัวด้วยการให้ธีรพลมาอยู่กับเมืองทองเป็นนาทีสุดท้ายก่อนตลาดจะปิดซึ่งการได้เอี้ยงเข้ามานั้นจะทำให้เมืองทองแข็งแกร่งขึ้นด้วยดีกรีทีมชาติประสบการณ์และก็ความสามารถเล่นในหลายตำแหน่งและช่วยให้เมืองทองน่าทำผลงานได้ดีในศึกไทยลีกครั้งนี้ผมก็บอกว่านี่คือจิ๊กซอว์สำคัญของเมืองทองเหมือนกันนะครับเพราะว่าการขาดผู้เล่นโควต้าต่างชาติที่เป็นกองหน้ามันก็ทำให้การมาของธีรพลนั้นน่าจะช่วยในการเป็นอะไหล่หรือว่าเพิ่มมิติในเกมรุกร่วมกับอดิศักดิ์ไกรสอนได้ส่วนราชบุรีปีนี้จัดการเปลี่ยนทีมเยอะพอสมควรโดยเฉพาะต่างชาติที่เก็บสตีเฟนรองจิลไว้เพียงแค่คนเดียวส่วนอีแจซุงลอสเซมี่คาราบูเอเคิร์ตดีซอนคาเบียปาตินโยจัสตินบาสถูกโละออกทั้งหมดแล้วก็ยังมีจูเนียร์มาปูกูกับทางวาฟ่าฮาคามาเนชีที่เสริมเข้ามาเล่นสโมสรเอเชียแต่ไม่ตอบโจทย์ครับก็ยกเลิกสัญญาไปทั้งคู่และก็ฟิลิปโรเลอร์ย้ายไปการท่าเรืออภิวัฒน์เพ็งประโคนก็ย้ายไปหนองบัวพิชยะส่วนกลุ่มแข้งหน้าใหม่ก็มีมากกว่าสิบคนเหมือนกันครับต่างชาติได้แดนเลเข้ามาแบบเซอร์ไพรส์เหมือนกันตำแหน่งกองหน้าแล้วก็เซบาสเตียนบูทริชมิดฟิลด์อดีตแข้งเยาวชนทีมชาติสวิตเซอร์แลนด์แบรนด์ชิปมันนายทวารฟิลิปปินส์เข้ามาชิงมือหนึ่งกับกำพลปฐมอาคกุลและก็ยังมีสองดาวดังชาวไทยอย่างสรวัตรเดชมิตรที่มาจากแบงค็อกยูไนเต็ดและกสิเดชเวทยาวงศ์แนวรุกจากสุพรรณบุรียังมีชื่อของโตโน่ภาคินหรือว่าโตโน่เดอะสตาร์ดารานักแสดงชื่อดังลุยศึกไทยลีกด้วยครับพร้อมสัญญาหกเดือนค่าจ้างเดือนละห้าร้อยบาทเท่านั้นส่วนนครราชสีมาหลังจากเสียนักเตะไปถึงแปดคนก็เป็นตัวหลักทั้งนั้นไม่ว่าจะเป็นต่างชาติอย่างเดนิสมูริโลดาวซันโวของทีมจีดี้คานยุคเพลย์เมเกอร์ก็ควงคู่ย้ายไปชลบุรีหรือแม้แต่เอกนัทคงเกตที่เป็นตัวหลักก็ไปอยู่กับทางประจวบเจสซี่เคอร์แรนหมดสัญญายืมตัวกลับไปเมืองทองและชิชนกชัยเสนสุรินทร์ก็ย้ายไป บี จี หลังหมดสัญญาทำให้ต้องเร่งเติมเสริมแกร่งด้วยต่างชาติก็เปลี่ยนยกชุดเลยครับเก็บไว้เพียงแค่อามาดูออตาร่าคนเดียวต่อสัญญากับทางเดนิสวิลานูเอวามิดฟิลด์ชาวฟิลิปปินส์ที่เป็นโควต้าอาเซียนและก็นำเข้ามาโกซาฮาเนกเพลย์เมเกอร์ชาวออสเตรีย ควาเบน่าอัปเปียคูบี้แนวรุกชาวออสเตรเลียเชื้อสายกาน่าที่เป็นโควต้าเอเชียและก็ควาเม่คาริคารีหัวหอกชาวกาน่าเจ้าของความสูงหนึ่งร้อยเก้าสิบเซนติเมตรเข้ามาล่าตาข่ายส่วนคนไทยครับมีดึงพิสารดอกไม้แก้วมา standby ในตำแหน่งนายทวารแล้วก็ณัฐชัยศรีสุวรรณตัวรุกจากเชียงใหม่ เอฟ ซี ประจวบ เอฟ ซี ถือเป็นทีมที่เปลี่ยนเยอะเหมือนกันนะครับไล่ตั้งแต่กุนซือเลือกใช้มาซิมิทากิอดีตเทรนเนอร์ของเชียงราย ยูไนเต็ดที่ได้มาจากระยอง เอฟ ซี ที่ตกชั้นในซีซั่นที่แล้วส่วนตัวที่ออกไปสิบสามคนก็มีหลายคนเป็นตัวหลักครับอย่างเช่นชุติพลทองแท้ไปบุรีรัมย์วิลเลฟเอริเก้หมดสัญญาย้ายไปอัลชาฮานิยาในลีกรองของกาตาร์แต่ตัวที่เข้ามาแล้วก็พร้อมทดแทนในตำแหน่งโควต้าต่างชาติก็ได้เฟเรราดอสซันโตสดาวยิงบราซิเลียนที่ซัดไป ยี่สิบสาม ประตูกับนครปฐมยูไนเต็ดในไทยลีกสองปีที่แล้วและก็ยังมีเมธีสารคำกองหน้าจากสมุทรปราการที่ถูกยืมตัวไประยองเมื่อปีที่แล้วก็ตามเจ้านายเก่ามาสร้างความจี๊ดจ๊าดในเกมรุกพร้อมด้วยประสิทธิ์จันทุมมิดฟิลด์จากสุพรรณบุรีแล้วก็เอกนัทคงเกตที่ย้ายมาจากนครราชสีมาโบลิสเทโรกันบ้างครับปรับปรุงทีมครั้งใหญ่เหมือนกันปล่อยนักเตะออกไปถึงสิบสามคนทั้งไทยและก็ต่างชาติยกเครื่องใหม่ทั้งหมดส่วนที่ดึงเข้ามาก็เริ่มจากตัวต่างชาติครับคนล่าสุดเข้ามาในช่วงท้ายของตลาดซื้อขายก็คือเลสลี่อับโบดาวเตะกาน่าที่ย้ายมาจากนครปฐมยูไนเต็ดแทนที่ของริชาร์ดสุคาตาปาซูหัวหอกชาวเยอรมันเชื้อสายคองโกมีดีกรีเป็นอดีตแข้งเลเวอร์คูเซ่นที่เจ็บและก็ยังมีเอวันโดปาลิสตากองหน้าชาวบราซิลที่ย้ายมาจากเชียงใหม่ยูไนเต็ดรวมถึงยางจุนอากองหลังเกาหลีใต้ที่เคยติดทีมชาติ ยู ยี่สิบ มาแล้วจากอินชอนยูไนเต็ดทีมดังจากเคลีกต่อกันที่ชลบุรี เอฟ ซี ครับลดนักเตะที่ไม่อยู่ในแผนรวมถึงปล่อยตัวรวมๆแล้วขาออกมีถึง ยี่สิบสี่ คนส่วนที่เข้ามาเสริมเน้นๆเลยครับโดยเฉพาะต่างชาติที่ได้เดนิสโมริโลหัวหอกบราซิเลียนแล้วก็จิดี้คันยุกเพลย์เมเกอร์อิสราเอลคือทุบกระปุกจ่ายค่าเหนื่อยมหาศาลเลยครับซึ่งไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนในประวัติศาสตร์ของสโมสรก็หมดสัญญาย้ายมาจากนครราชสีมาพร้อมทั้งยืมตัวเรนาโตเคลิชจากบุรีรัมย์ต่อส่วนโควต้าเอเชียไปคว้ายูพยองซูกองหน้าเกาหลีใต้จากอยุธยายูไนเต็ดในลีกรองเป็นขุมกำลังหลักที่ฉลามชลนำเข้ามาเติมแกร่งผนึกกำลังร่วมกับนักเตะชุดหลักดาวรุ่งของดีที่มีอยู่เดิมสุพรรณบุรี เอฟ ซี กันบ้างครับเตรียมความพร้อมกับซีซั่นใหม่ด้วยการโละแข้งนอกออกยกชุดส่วนตัวไทยที่เป็นแกนหลักก็เสียกสิเดชเวทยาวงศ์ไปให้กับราชบุรีขาเข้าก็จัดเต็มมากๆนะครับมีเยอะถึงสิบแปดคนด้วยกันเปลี่ยนทีมครั้งใหม่ตัวต่างชาติโควต้าเอเชียได้ทางฮาเมดบัตเตรีกองหลังชาวอิหร่านจากนครปฐมยูไนเต็ดยังมีลอสเซมี่คาราบูเอตัวรุกจากฝรั่งเศสของราชบุรีสองแข้งบราซิเลียนครับอย่างเดียโก้เฟร์นันโดโรเดนซี่มิดฟิลด์ที่ย้ายมาจากอาปาเรซิเดนซ่าทีมในลีกของบราซิลแล้วก็ดานิโลอาเมดาอัลเวสจากคิซิลซ่าทีมในลีกของคาซัคสถานเข้ามาเติมความคมในแดนหน้ามาถึงกลุ่มทีมน้องใหม่กันบ้างกับตลาดในรอบแรกนี้นะครับต้องเอาให้ชัวร์เอาให้แกร่งพอที่จะยืนหยัดสู้บนลีกสูงสุดเริ่มกันที่หนองบัวพิชยะมีการเปลี่ยนกุนซือจากณช่วยสมชายช่วยบุญชุมมาเป็นโค้ชวังธวัชชัยดำรงอ่องตระกูลตัวที่ออกไปเก้าคนนะครับก็เป็นแข้งส่วนเกินที่ไม่อยู่ในแผนของทีมอยู่แล้วส่วนที่เข้ามาก็น่าสนใจไม่น้อยเพราะว่านักเตะต่างชาติอย่างแอรอนติราบาซี่กองหลังบราซิลที่ย้ายมาจากลีกบ้านเกิดกับทีมโกรานีอีกคนคือแฮมิลตันโซเรสเดอร์ซ่ากองหน้าเจ้าของความสูง หนึ่งร้อย อยเก้าสิบสาม เซนติเมตรย้ายมาจากกาสมาแล้วก็ยังมีทางลิดอร์โคเฮนแนวรุกชาวอิสราเอลที่มีดีกรีเคยติดทีมชาติรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบเอ็ด ปีมาแล้วบวกด้วยมาฮารามานีกองหลังชาวอิหร่านอีกรายนอกจากนี้ครับเขายังได้อามานีอากินาโดกองหลังสารพัดประโยชน์ชาวฟิลิปปินส์แล้วก็เอแรมซี่ตัวรุกชาวฟิลิปปินส์เข้ามาเติมแกร่งในโควต้าอาเซียนส่วนตัวไทยครับก็ได้สถาพรแดงศรีแข้งทีมชาติไทยกับอธิบดีเอติรัตน์เข้ามายืนคู่กันส่วนเชียงใหม่ยูไนเต็ดปล่อยแข้งต่างชาติโควต้าอาเซียนอย่างจอโคโคแล้วก็โควต้าเอเชียอย่างวูกึนยองออกไปที่นำเข้ามาก็มียานิกโบลี่ยืมตัวมาจากการท่าเรือและเซกิโอเอสคูเดโรเพลย์เมเกอร์ลูกครึ่งสเปนญี่ปุ่นที่จะเข้ามาเสริมโควต้าเอเชียส่วนตัวไทยก็ได้แข้งฝีเท้าคุณภาพอย่างทศพลลาเทศอาทิตย์ดาวสว่างกรกฎวิริยะอุดมสิริซึ่งทั้งสามคนเนี่ยมีประสบการณ์ในเวทีลีกสูงสุดส่วนล่าสุดก่อนวันตลาดปิดก็คือสหรัฐกัญญาโรจน์ที่ยืมตัวมาจากเมืองทองปิดท้ายที่น้องใหม่คือขอนแก่นยูไนเต็ดปล่อยแข้งเก่าออกไป สิบสาม รายด้วยกันนะครับโดยเฉพาะตัวต่างชาติคนสำคัญอย่างเปาโลคอราโดที่ย้ายไปตราดในไทยลีกสองแบบเซอร์ไพรส์เหมือนกันนี่คือหัวหอกจอมถล่มประตูขณะที่เข้ามาใหม่นะครับมีเยอะถึง สิบหก คนโดยเฉพาะต่างชาติอย่างเอเลฟซานโตสประกันหลังชาวบราซิลจากสุพรรณบุรีอิฟซันเมโลกองหน้าบราซิลจากสุโขทัยหรือแม้แต่จะเป็นยาเซียอิสลามีปินโตกองหน้าปาเลสไตน์เข้ามาเติมแกร่งแล้วก็ยังมีโจชัวกรอมแมนกองหลังทีมชาติฟิลิปปินส์ที่เข้ามาเป็นโควต้าอาเซียนย้ายมาจากสุโขทัยเหมือนกันก็เป็นว่าทั้ง สิบหก ทีมนะครับการต่อสู้แล้วก็ดึงผู้เล่นใหม่เข้ามาเนี่ยอาจจะเป็นแข้งที่ import จากต่างแดนค่อนข้างจะน้อยด้วยสถานการณ์โควิดระบาดทั่วโลกแล้วก็การบริหารจัดการบางอย่างเนี่ยมันต้องใช้ระยะเวลาเรื่องของเอกสารด้วยแล้วก็ค่าใช้จ่ายที่มันอาจจะแพงกว่าปกติมันก็เลยทำให้นักเตะต่างชาติที่อยู่ในสโมสรอยู่แล้วถ้าไม่ได้เรียกค่าเหนื่อยจนสูงเกินไปเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะได้รับการต่อสัญญาหรือแม้แต่บางทีมนะครับที่ต้องการแข้ง import จริงๆเนี่ยก็จะดึงมาล่วงหน้าเป็นเวลานานไอจะเปลี่ยนก็เปลี่ยนไม่ได้พอไม่ดีเนี่ยนะครับก็ต้องทู่ซีใช้ไปก่อนในช่วงเปิดซีซั่นแล้วเดี๋ยวค่อยมาลุ้นว่าเลขสองจะเสริมยังไง แต่ทีมใหญ่หลายทีมครับการเสริมทัพค่อนข้างจะน่ากลัวและผมก็ได้บอกไปแล้วนะครับว่าแต่ละทีมเนี่ยก็มีผู้เล่นที่เป็นชุดสอง ปรับกันดีขึ้นมากๆนะครับแต่ก่อนเนี่ยชุดหนึ่งก็จะดีไปเลยชุดสองเปลี่ยนลงไปเนี่ยมันก็อาจจะยังทดแทนชุดแรกไม่ได้แต่ณวันนี้ครับหลายทีมใหญ่ที่อยู่ในกลุ่มลุ้นแชมป์โจทย์สำคัญของพวกเขาเลยนะครับก็คือการเปลี่ยนได้ห้าคนเนี่ยจับตาดูเลยครับทีมใหญ่ๆหลายทีมนะครับโตลงไปทดแทนเปลี่ยนเกมได้อย่างแน่นอนสนุกครับสำหรับการแข่งขันในฤดูกาลนี้แล้วก็เน้นย้ำนะครับก่อนลีกจะเปิดวันที่สามอย่าลืมวันที่หนึ่งกันยายน Thailand Champions Cup บี จี เจอกับเชียงรายก็มีการถ่ายทอดสดด้วยทางททบห้าแล้วก็ช่องแอปพลิเคชันอย่าง เอ ไอ เอส Play นะครับติดตามกันได้ยิงสดจากสนามกีฬาสมโภชเจ็ดร้อยปี จังหวัดเชียงใหม่เดี๋ยวข่าวสารอื่นค่อยๆไล่เรียงกันนะครับเรื่องของทีมชาติไทยก็น่าเล่าให้ฟังสำหรับการเก็บตัว ยู ยี่สิบสาม ชิงแชมป์เอเชียและข้อมูลของผมไม่เหมือนใครแน่นอนคุณจะเข้าใจมากขึ้นว่าทำไมแคมป์ทีมชาติชุดนี้ถึงต้องเก็บตัวแบบนี้ทำไมต้องเรียกนักเตะชุดนี้มาก่อนก็เดี๋ยวเล่าให้ฟังมันจะได้เข้าใจไปพร้อมๆกันเพราะว่าเมื่อผลงานทีมชาติมันออกมาทั้งดีและไม่ดีคุณจะเข้าใจเหตุผลว่าทำไมผมถึงต้องออกมาเล่าเรื่องพวกนี้ก่อนและทั้งหมดนี้คือคิดไซด์โค้งเบื้องหลังบอลไทยที่ใครก็อยากรู้นะครับขอบคุณสำหรับการติดตามแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับ